เอาล่าสุดทนายธรรมราชโพสต์รัวๆนะครับทุกท่านนะ ยังรัวๆอยู่แล้วก็โพสต์ยาวด้วยนะยาวเหยียดเลย ก็คงอยากให้หลายคนอ่านนั่นแหละนะครับผมอยากให้คนทำข่าวแต่มันไม่มีใครทำข่าว <laughs> มีผมนี่แหละ นะครับที่ยังตามติดเป็นเงาทนายธรรมราชอยู่นะครับผม ก็เห็นใจอ่ะนะ ลงไปก็แบบคนเห็นน้อยไม่ค่อยมีคนเอาไปตีข่าวผมช่วยแล้วกันนะครับ ไม่แบ่งแยกนะครับผม นะ นี่เลยนะครับล่าสุดนี่นะครับเดี๋ยวเอาย้อนไปดูโพสต์นี้ก่อนนะครับส่วนที่ไลฟ์สดนี่เดี๋ยวเอาไว้คุยกันทีหลังนะครับทุกท่าน ไลฟ์สดเอาไว้คุยกันทีหลังไลฟ์สดนี่คือ ทนายธรรมราชเองก็พูดหลายประเด็นมากนะ ผมก็ยังแบบไล่ไม่หมดนะครับกำลังไล่ฟังว่าประเด็นไหนมันสำคัญก็จะหยิบยกมานะครับทำไมมันมียุงเนี่ยฮะนะครับ นี่ ย้อนไปที่โพสต์ มติ มหาเถรสมาคม 424/2567 มี3ข้ออันนี้คำพูดของทนายธรรมราชนะครับ ไม่มีข้อไหนชี้ว่าเชื่อมจิตมีหรือไม่มีในพระไตรปิฎกว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็ แคปเป็น โพสต์ของทนายอนันต์ชัยมาด้วยนะทุกท่าน เนี่ย คือจริงๆช่วงที่ผ่านมานี่นะครับทนายธรรมราชเองก็โพสต์ถึงทนายอนันต์ชัยตลอดนะเอาจริงๆบางครั้งก็อาจจะเอ่ยชื่อบางครั้งก็อาจจะไม่เอ่ยชื่อนะครับผม ก็ มีการตอบโต้กันไปตลอดนะ คือผมก็เลยมองว่าเอ๊ะเนี่ยไอ้ที่ไปฟ้องกันล่าสุดเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรฟ้องกันนะเพราะว่ามันมีการแบบ โพสต์ถึงกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ พี่เปียกก็ โพสต์เมื่อวันที่1มิถุนายน นะครับ เกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิตนี่แหละนะครับทุกท่าน ก็เป็นมติของมหาเถรสมาคมใน3ข้อ นะครับแน่นอนแหละว่า ใน3ข้อนี่นะครับผมไม่มีการเขียนคำว่า เชื่อมจิตแต่ว่า ในมติในเรื่องนะครับผมหัวข้อเรื่องมันเรื่องของเชื่อมจิต นะครับ นะครับ โอ้อันนี้แค่นี้ก็เป็นประเด็นนะครับทุกท่านแต่ไม่รู้แหละนะครับก็ต้อง วัดกันดูนะ ว่าจะยังไง ทีนี้นะครับก็มีคนไปคอมเมนต์นะครับก็น่าสนใจนะครับ พี่คนนี้ก็คอมเมนต์ประมาณว่า อันนี้คนนี้แบบชื่อหนูแล้วกันนะพี่หนูแกบอกว่าอ่านข้อ1ข้อ2ไม่กระจ่างหรอครับ ผมว่าน่าจะตีความชัดเจนแล้วนะ ลองอ่านข้อที่2ช้าๆสัก10รอบ และมีสติครับ ผมว่าสำนักพุทธก็มีอำนาจชัดเจนนะ มีนอกเหนือกว่า3ข้อนี้ด้วยครับนี่นะครับนี่พี่คนนี้ก็พูดดีนะ คิดเหมือนกันกับผมเลยผมว่าของสำนักพุทธจริงๆอำนาจหน้าที่ต่างๆมันชัดเจนนะครับผมจริงๆไม่ต้องอาศัยมติของมหาเถรสมาคมด้วยซ้ำไป นะครับแต่มันก็เป็นประเด็นนะครับทุกท่านนะเป็นเรื่องใหญ่ หาประเด็นอื่นดีกว่าครับ ถ้าจะตีความแบบนี้ ลองเอาไว้สู้ในชั้นศาลครับ ผมจะรอดู นี่นะครับผมนี่พี่คนนี้ก็พูดประมาณนี้นะจะรอดูผลว่าอย่างนั้นแหละ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ทุกท่านมาดูโพสต์ถัดมา โพสต์ถัดมานี่ก็ ยาวเหยียดเลย แต่ผมก็จะสรุปคร่าวๆแล้วกัน นะครับสรุปคร่าวๆ ทนายธรรมราชบอกว่าบก.ปอท.เนี่ยควรที่จะพิจารณาประเด็นเรื่องค่าเสียหายด้วยนะครับ อันที่ไปนะ นอกจากนั้นแล้วมติของมหาเถรสมาคมเนี่ยก็ไม่เคยชี้ว่าการเชื่อมจิตนั้นมีหรือไม่มีในพระไตรปิฎกนี่ก็โพสต์ซ้ำนะหลายโพสต์แล้วล่ะนะครับเรื่องนี้นะเห็นโพสต์มาหลายโพสต์แล้วประมาณ4วันติดๆนะครับโพสต์ประเด็นนี้ นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นการแปลพระไตรปิฎก นั้นเป็นการแปลโดยอรรถอธิบาย เมื่อมีความหมาย ในลักษณะเดียวกันจึงถือไม่ได้ว่าเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นี่นะครับแล้วก็ไปหยิบยก หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายอะไรเงี้ยเคยสอนไว้ เช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะไรเงี้ยก็ไล่ยาวมาครับทุกท่าน นะครับ แล้วมีการมาบอกด้วยนะว่าให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับผมว่า เรื่องอภิญญา6อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ให้เข้าไปดูโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อธิบายมานะครับ ก็พยายามที่จะเปรียบเทียบกับพระ เกจินะครับผมนะครับ คือจริงๆอ่ะมันคือถ้าผมมองนะไปเปรียบเทียบกับพระไม่ได้เพราะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับส่วนเด็กเชื่อมจิต นะครับ 7-8 ขวบนี่นะครับผม9 ขวบ 10 ขวบนี่นะครับ คือจะบอกว่ามันไม่ได้ผ่านการปฏิบัติมามันไม่ได้ไปบวชไปศึกษาพระไตรปิฎกไปอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับผม แต่มันพูดมาจากไหนนะครับพูดแบบผิดๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ประเด็นปัญหาแล้วมันอยู่ตรงนี้ ผมว่าเนี่ยนะครับผม นะนี่ก็ฝากถึงทนายธรรมราชนะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะ จริงหรือเปล่า ฟังบ่อยู่นี่ฮะอุตส่าห์ว่าให้ฟังเลยนี่ <laughs> นะครับเนี่ยถ้าผมเป็นพยานในศาลนะผมจะชี้ให้ศาลท่านได้เข้าใจตรงนี้ถ้าเกิดว่าทนายธรรมราช เอาเรื่องนี้นะครับผมไป เป็น พยานหลักฐานใหม่ที่พูดนะเห็นว่าผมมีพยานหลักฐานใหม่เกี่ยวกับพระไตรปิฎกเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อมูลนี้ด้วยหรือเปล่า นะครับ นะฮะข้อโต้แย้งคือแบบ ไม่ต้องแย้งอะไรเยอะเลยผมถามผมเนี่ยว่าเด็ก8 ขวบกับพระอรหันต์เนี่ยครับผมพระเกจินะครับผมมันเทียบกันได้เหรอถามแค่นี้อยากจะถามทนายธรรมราชแค่นี้ นะครับ นะ บวชก็ไม่ได้บวชอายุก็แค่นี้นะครับพูดก็พูดติดติดขัดขัดพูดผิดผิดถูกถูก นะครับ นี่ นะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับผม ก็คือทนายธรรมราชยืนยันว่าไม่ได้นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะในส่วนตรงนี้แหละอันนี้ทนายธรรมราชชี้แบบนี้เลยให้เห็นว่าไม่ได้นำข้อมูลเท็จ เน้นทิ้งท้ายไว้ว่าบก.ปอท.ต้องให้ความเป็นธรรมในประเด็นนี้ด้วยนะครับ ผม ก็คือใช้สื่อช่วย นะครับในการตีประเด็นนะครับเนี่ยผมเอามาตีข่าวให้ต่อเนี่ยต้องขอบคุณผมนะ เพราะว่าคนดูเยอะของผม นะเยอะกว่าทนายธรรมราช <laughs> ไม่ใช่ว่าเยอะอะไรนะเยอะกว่าทนายธรรมราชแน่นอน นะครับ เพจทนายธรรมราชเองก็คนติดตามก็หมื่นไม่ใช่หมื่นพูดผิด160,000นะทุกท่าน160,000คนนะไม่ได้น้อยนะ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมคนเห็นน้อยๆนะครับผม ดังคำขวัญที่ว่า นี่เอาไปเอาคำขวัญกองปราบมาเลยเหรอ กองปราบเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนนี่ กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมนิรมิตเทวาจุติ ก็คือพุทธศาสนิกชนคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันครับ นี่นะครับผม ฮะกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมนิรมิตเทวาจุติเอ้าไม่ได้กลุ่มผู้ปฏิบัติเชื่อมจิตนะครับ มันไม่มีเชื่อมจิตเหรอนิรมิตเทวาจุติมีเชื่อมจิตกันหรือเปล่า <laughs> กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมนิรมิตเทวาจุตินี่นะครับชื่อนี้นะครับผมชัดเจนชัดแจ๋ว นะครับ แล้วไอ้ไปเชื่อมจิตอย่างนี้มันคืออะไรนี่เขาเรียกอะไรอันเนี้ย ไม่เรียกว่าเชื่อมจิตใช่ไหม นี่นะก็ทีนี้ก็โพสต์เป็นรูปภาพทีนี้ท่านรูปภาพตัวหนังสือ ก็บอกว่าค่าเสียหายคดีเชื่อมจิตตามที่ได้รับทราบข้อกล่าวหาเมื่อวันที่ 20 กันยายน /67 นะครับ มีผู้เสียหายที่โอนเงิน5คน นะครับดังนี้ บอกว่า5คนดังนี้เนี่ยนะครับผมก็น่าจะมีชื่อแล้ว1 2 3 4 5อ่ะโอเค คนแรกเนี่ยนะครับผม 1,740 บาท ช่วงเดือนมกราคม67นะครับผมอันนี้ธรรมราชชี้แจงนะ ก็ถือว่านานมาแล้วนะนานอยู่นะตั้งแต่ต้นปีพูดง่ายๆมกราเนี่ย นะครับ คนที่2ก็ 1,740 บาท ช่วงเดือนมกรา คนที่3อดีตแอดมินโอน400บาท คนที่4อดีตแอดมินเหมือนกันก็โอน 1,000 บาท อะไรแล้วอะไรเนี่ย อ้างว่าเอาเงินสดให้อีก 4,000 อ๋อหมายว่าโอนแอดมินคนที่4นะแล้วก็ให้เงินสดอีก 4,000 โดยอ้างว่าอย่างนั้น นะครับ ส่วนคนที่5เนี่ยนะครับผมเอ่ยชื่อเลยทีเนี้ยเหมือนจะหมั่นไส้นะเนี่ยนะรักคำรามเหมือนกัน เอ้าปกติเรียกอาจารย์ลักษณ์ไม่ใช่เหรออาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ รักจุงเบย นะครับคนที่5นี่แปลกสุดครับท่านเอ่ยชื่อเลยครับผมว่ารักคำรามครับ สงสัยรู้ว่ารักคำรามเนี่ย ไม่ค่อยฟ้องใครหรือเปล่า อาจารย์ลักษณ์ต้องทำตัวใหม่แล้วนะเนี่ย ฝากถึงอาจารย์ลักษณ์นะครับผมจากจอนนี่ มันหยามกันชัดๆแบบเนี้ยนะครับผม เห็นหลายประเด็นแล้วนะเขาเอาอาจารย์ลักษณ์มาแขวนบ้างมาเคมบ้างนะครับผม หลายครั้งนะครับเห็นหลายครั้งแล้ว เหมือนเขาไม่ให้เกียรติเขาไม่ไว้หน้าอาจารย์ลักษณ์เลยนะเนี่ย นะครับ อาจารย์ลักษณ์ต้องเข้มแข็งนะครับผมฝากนะฝากถึงอาจารย์ลักษณ์ต้องเข้มแข็งนะครับ นะถ้าไม่เข้มแข็งนี่ทัวร์ลงนะครับแบบทีเนี้ย จริงๆผมไม่ได้พูดเล่น นะโอ้โหนะครับผมโอนอาจารย์ลักษณ์นี่โอนอีก 50,000 บาท รวมค่าเสียหายเป็นเงิน 59,480 บาท ทนายธรรมราชนี่นะครับก็มีการแนบท้ายไว้นะครับ อ้าวนึกว่าจบแล้วยังไม่จบเหรอโอ้ยนะครับนึกว่าจบแล้วทุกท่านทนายธรรมราชไปคอมเมนต์อีกนะครับผม ไปคอมเมนต์เมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วครับผมทิ้งท้ายไว้อีกนะครับในมุมกลับกันว่าอย่างนั้น ลองไปดูค่าเสียหายในคดีที่ท่านประธานถูก ร้องทุกข์ดูนะครับ นี่ เฉพาะค่าเสียหายคดีแชร์ ไม่เกี่ยวกับเรื่อง ลานจอดรถ <laughs> บัตรจอดรถนั่นแหละ โอ้โห สุดจัดจริงๆนะครับเนี่ยนะ อะไรอีก หรือเรื่องวุฒิที่มีผู้เสียหายไปแจ้งความนั้น ค่าเสียหาย หลักหลายล้านนะครับ คดีทอง ที่เป็นข่าวอยู่ปัจจุบันนี้ ผู้เสียหาย ทยอยคืนทองเอา ไปเรื่องทองเฉยเลยทีเนี้ย โอเคนะครับ หลักหลายร้อย ไม่หลักร้อยมันไม่หลักหลายร้อยนะมันหลักพันคนเป็นหมื่นเลยนะบางทีนะ อาจจะถึงหลักหลายพันคนมูลค่าความเสียหายหลักร้อยล้านนี่ ในคดีนางเพ็ญพร กิตติธรางกูลทุจริตเงินงบประมาณของสำนักพุทธ หรือยังไม่จบมันต้องกดไปดูเพิ่มอีกนะครับผมหรือคดีเงินทอนค่าเสียหายก็หลักหลายสิบล้าน เอาป้าคือยาวแต่วะ ในเรื่องนี้ ก็อยากให้ท่านรองผอ.บุญเชิด ในฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงาน พระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยนะครับผมพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในพยานของคดีเชื่อมจิตเดี๋ยวอ่านผิดหรือเปล่าวะ ทุกท่าน เป็นหนึ่งในพยานของคดีเชื่อมจิตอ๋อถูกแล้ว เป็นพยานในคดีเชื่อมจิต ได้หยิบยกมาพิจารณาด้วยนะครับ ว่าค่าเสียหายในคดีเชื่อมจิตนั้น มีเพียง 59,000 บาทเศษ และมติมหาเถรสมาคมไม่เคยชี้เห็นว่า เชื่อมจิตนั้นมีหรือไม่มีในพระไตรปิฎก นี่ ท่านลอง เหลียวหลังกลับ ไปมองเมื่อปี 61 หน่อยนะครับว่า ภริยาของท่าน ถูกพิพากษาให้จำคุกและชดใช้เงิน ในคดีทุจริตเงินทอน ค่าเสียหายในคดีนั้นกี่สิบล้าน โอ้นะครับ เงิน ขนาดนั้นเลยเหรอ ในประเด็นต่างๆเหล่านี้ ฝากท่านผู้เกี่ยวข้อง ที่ผ่านมาเห็นนำไปพิจารณาด้วยครับ คือไม่โพสต์เลยเอามาเม้นมันไม่ค่อยมีคนเห็นหรอกเหมือนผมอย่างเงี้ยเกือบจะไม่เห็นด้วยซ้ำไป นะครับ เอาจริงๆผมนี่ก็เกือบไม่เห็นนะเพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ไงนะครับบางทีคนก็ไม่ได้กดเข้ามาอ่านเห็นไหมอย่างเงี้ยคนกดไลค์ให้5คนเอง นะครับ โพสต์ไปเลยโพสต์ขึ้นฟีดไปเลยนะครับผมจบ นะโอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เอาไว้คุยกันคลิปหน้า มันยาวแล้วนะครับผมสวัสดีครับ